ต่อไปมีอะไรมีผลกระทบ ต่อ <laughs> การอ่าน เออ เอ้ย ให้ให้เห็นหน้าวอลเลยดิว่ากดวอลแล้ว ยังไง
มันถูกรบกวนได้ง่าย
เออยี่ห้ออะไร สันว่าเอา
แซมว่า
ฮะแซมเหรอโอ้โหตายตายตายซื้อมาตั้งสองร้อยกว่าบาท
แซมว่า
เอาดูเขียวที่สื่อดิ
แซม นิ่ง
อ่ะนิ่งนะอ่าไอ้กดนิ่งๆไว้ก็ได้เออโอเคเนาะสรุปว่า สรุปว่าไงโฟ
ตามตามราคาครับ
ตามราคา อ่าโอเคอันนี้ก็ผลกระทบนะเอ่อของตัว
สรุปเลยครับตามราคา
เอ่อ ตัวตัววอนะเวลาเรากดแล้ว
มันเป็นซะหน่อยนะเน็ต
นะ อ่า มันก็จะมีผลต่อ moving coil ด้วยทำให้มันกระตุกกระตุกขนาดวัดอยู่ก็อย่าลืมนะอืมก็ก็ปิดวอซะหรืออะไรต่างๆนะหรือมี มีมีมีตัว เอ่อสัญญาณอย่างอื่นนะมารบกวนในการวัดอันนี้ก็ต้องต้องระมัดระวังนิดนึง